รู้จัก alux.com ไหม alux.com เนี่ยเป็นเว็บเป็น YouTube ช่องหนึ่งที่ผมดูบ่อยมากที่สุด เพราะเขาชอบเอาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ทันสมัยมาบอก ผมก็ชอบดูอะไรที่มันเกี่ยวกับ future เกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวว่าโลกจะไปทางไหน เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราเอาสมองไปอยู่ที่นั่น แล้วเราจะได้มีเครื่องทุ่นแรงเยอะกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็เราจะได้เปรียบคนอื่น ถ้าเรารู้จักใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไปดูเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวก Metaverse การสร้างธุรกิจทำเงินจาก Metaverse ทำเงินจากของ จากสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เขาลงมาเรื่องหนึ่งเนี่ยที่แบบว่า กูพูดมา 3 ปีแล้วเขาเพิ่งมาลงเว้ยฝรั่งเพิ่งตามทัน กูพูดมาตั้ง 3 ปีบอกพวกคุณทุกคนมาตั้ง คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้ยินก็ได้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วผมมองขาดแล้วสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา จนลูกศิษย์ของผมเนี่ยเอาไปสร้างตัวจนเป็นแบบ อะไรอะร่ำรวยมหาศาล เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจคือคำว่า leverage นะครับที่คุณเห็นอยู่บนจอคือคำalux.com นะครับช่องของ alux.com ซึ่งเพิ่งโพสต์มา 2 วันที่แล้ว หัวข้อนี้โดนใจมากเลย หัวข้อคำนี้คือ leverage tool leverage แปลว่าอะไร leverage แปลว่าพลังทวี พลังทวีทำให้คุณใช้ อะไรอะ ใช้สิ่งเล็กๆ สร้างเงินใหญ่ ๆ ได้ ใช้สิ่งเล็กๆ ยกของหนักๆ ได้คำว่า leverage จำไว้ตลอดชีวิต ไม่มีใครรวยได้โดยไม่มี leverage จำไว้เลย แล้วจริง ๆ แล้วโรงเรียนของเรานะครับ โรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะสอนเฉพาะแรงงานประเภท1ต่อ1เขาจะสอนให้เป็น labor มันสอนให้เป็น labor คือทำงาน1ต่อ1เพราะฉะนั้นพลังทวีหรือคำว่า leverage นี่หมายความว่าอะไร คุณลง 1 คุณได้ 10 ลง 1 ได้100แต่ในโรงเรียนอ่ะเขาจะสอนคุณว่าทำแบบนั้นคือการขี้โกง จำไว้ การเอ้ย ถ้าเกิดไปลอกการบ้านเพื่อน หรือว่าถ้าให้ใช้ให้เพื่อนทำงานให้ หรือว่าใช้วิธีการต่างๆที่ไม่ได้1ต่อ1อ่ะเขาจะถือว่าเป็นการ ขี้โกงหรือว่า อะไรต่างๆ แต่ว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ย ถ้าคุณทำงานหนึ่งแล้วได้หนึ่งเนี่ย มันเอาแล้วจ้ะในโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สอนนะ ผมแบบอะไรอะลูกของผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ก็ยังไม่เคยมีใครสอนคำนี้ เพราะว่าคำนี้มันคือหัวใจของความรวย และไอ้คำนี้เนี่ยคำว่าพลังทวีเนี่ยมันคือหัวใจของความรวยไม่จำกัด หรือว่าสร้างคุณค่าได้ไม่จำกัด มั่งคั่งได้ไม่จำกัด แล้วคุณจะฟรีตัวเองจากการต้องมาหาเงิน เข้าใจป่ะคุณจะมีอิสรภาพจากการต้องมาหาเงิน เมื่อไหร่ที่คุณปวดหัวกับเรื่องหาเงินเนี่ยมันคุณจะไม่มีแบบไปเที่ยวก็ไม่สบายใจ เที่ยวก็ไม่มีความสุข เที่ยวแล้วก็ต้องมาหนักใจเป็นน่งเป็นหนี้หรือว่าจะจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรอะจะจ่ายค่าโรงแรมก็ต้องมานั่งคิดสงสัยฉันค่านี้ครั้งนี้สมอะไรพักโรงแรมที่อยากได้ไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่พออะไรแบบนี้ไม่ต้องคิดเลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณเข้าใจคำนี้นะที่ผมจะสอนวันนี้เนี่ย แล้วเด็กๆก็เข้าใจได้นะเด็กวัยรุ่นอะไรควรจะรู้เรื่องนี้หมดแล้ว เรื่องพลังทวี ถ้าคุณยังทำงานเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง คุณกำลังเอาแล้วคุณกำลังแบบเหมือนคุณกำลังขี่ม้าไปสู้กับคนขับรถอ่ะหรือคุณกำลังขี่ม้าไปสู้กับคนที่นั่งเครื่องบินอ่ะคุณนั่งมาขี่มาเชียงใหม่บอกกูจะขี่ม้ามา <laughs> กับบอกโอเคกูขี่เครื่องบินแล้วกัน โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะสมัยโลกมันเก่ามากแล้วแบบคนไม่ได้นะถ้าคุณไม่คิดไม่มีคำนี้อยู่ในหัวคือ คำว่าพลังทวีและพลังทวีไม่มันเปลี่ยนตลอดนะมันมีอะไรใหม่ๆออกมาตลอดเวลา เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง labor and capital are old leverage แคปเลยก็ได้แคปเฉพาะตัวหนังสือ labor คนที่พูดคำนี้คือ Naval Ravikant Naval Ravikant คือเป็นคนนักลงทุนที่ นักลงทุนแนว อะไรเขาเรียกangel investor นักลงทุนแบบว่าลงทุนพวกบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆหรือลงทุนในสมัยแบบสมัยใหม่นะครับคนนี้ก็ดังมากเลย Naval Ravikant นะครับเป็นคนอินเดียนะครับมีภาพอยู่ด้วยเดี๋ยวอาจจะ ใส่แทรกภาพเข้าไปคนนี้เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า labor and capital are old leverage แปลว่าอะไร แรงงานเนี่ย แรงงานและเงินทุน เป็น พลังทวีแบบเดิมๆแรงงาน คือพลังทวี ที่เก่าแล้ว หมายความว่าอะไรแรงงานคือพลังทวีที่เก่าแล้วคือคนสมัยก่อนสมมุติว่าจะสร้างบ้านหนึ่งหลังต้องใช้คนงานนะครับ20คน ผู้รับเหมาก็ไปจ้างมา20คนจะสร้างบ้านที่สองหลังเอาละกูคิดยังไง ก็ต้องอีก20คนจะสร้างบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่3ก็อีก20คนคือมันไม่มีมันนี่แหละคือสมัยก่อนเขาก็คิดในแนวนี้ถ้าคุณยังคิดในแนวนี้หน่อยนี่คุณคือคนสมัยก่อนแล้วนะคือคนศตวรรษที่แล้วนะก่อนยุคอินเทอร์เน็ตนะคือนี่คือวิธีการคิดของคนก่อนยุคอินเทอร์เน็ตคนที่เก่าแล้วคนที่ out แล้วเปิดร้านอาหาร1ร้านใช้คน20คนเปิดร้านอาหารร้านที่2อีก20คนเปิดร้านอาหารร้านที่3อีก20คนอันนั้นไม่เอาแล้วนะธุรกิจแบบนั้นคุณต้องหนีให้หมดเลยเพราะมันเหนื่อยมากแล้วคุณ จะหนีเที่ยวไม่ได้ <laughs> คุณจะหนีเที่ยวแบบพวกเรามันแบบพวกเราดีแบบสบายใจแบบดันล้าแต่เงินเข้าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยอย่างที่ผมสอนมาตลอดคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบมั่งคั่งแบบสบายๆสำเร็จทุกด้านแบบสบายๆด้วยวิธีที่เป็นบวกและ อะไรอะในทางที่เป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเผยออกมาในเวลาที่เหมาะสมและ มีคุณค่าต่อทุกคนเรื่องพวกนี้เนี่ย มันทำให้เป็นไปได้ด้วยอินเทอร์เน็ตเพราะนั้น แรงงานคือพลังทีวีที่เก่าแล้ว คุณต้องเลิกคิดในแนวของการที่เอาแรงงานไป แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยแรงงานของเราก็ไม่จำเป็นด้วยนะ คุณต้องคิดก่อนนะ คุณจะต้องนะ ไล่ทุกคนออก รวมทั้งตัวคุณด้วย ธุรกิจของคุณเนี่ยควรจะไล่ทุกคนออกรวมทั้งตัวคุณด้วย คือมันจะต้องไม่ติดกับคุณเลย มันจะต้องเป็นเทคโนโลยีทุกอย่าง มันจะดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค เอาละ แยกเอาข้อ2นะข้อ1คือแรงงาน ข้อ2คือเงินทุนคือแรงงานที่เก่าแล้ว เงินทุนคือแรงงานที่เก่าแล้วหมายความว่าอะไร การมีเงินเยอะเป็นอุปสรรคทำให้คุณไม่ใช้สมอง
อืม
จริง
มันไม่หาทาง
ใช่ มันไม่ใช้สมอง เวลาคนมีเงินเยอะเกินไปผมบอกได้เลยมันไม่ช่วยหรอกจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินนะผมลงทุนก็ไม่ได้ค่อยเนี่ยบางคนก็คือเขาใช้เงินลงทุน ผมใช้เงินลงทุนกับหุ้นของฝรั่ง index fund นะบอกตรงๆ แต่เงินก้อนส่วนใหญ่ไปที่นั่นแล้วก็ซื้อที่ดินซื้ออะไรต่างๆ แต่ผมบอกได้เลยว่า การขยายธุรกิจของผมมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเนี่ยขนาดไปดูเรื่องของการที่จะอาจจะทำสวนดอกไม้ที่กรุงเทพดูแล้วกูไปกูเปิดคอร์สใหม่ดีกว่ากูจะได้เหนื่อยชิบหายเลยก่อน
เอาพลังไปเปิดคอร์สใหม่ดีกว่า
ใช่ ถ้าเกิดผมไปเปิดสวนนะคุณจะไม่ได้เห็นหน้าผมอีกแล้วในไลฟ์ผมจะแบบเหนื่อย
พี่ต้นต้นไม้ตาย
ถึงผม ดินต้นไม้เป็นโรคดินโน่นนี่ คุณอย่าไปเอาเรื่องพวกนั้นมาใส่มันคนอื่นเขาทำเก่งกว่าเราไปให้เขาทำเถอะนะ
เออ
คนอื่นเขาแบบว่ามีความรู้แต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่อย่าไปยุ่งกับมันเลย ถ้ามันอีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งนะโอเคนะข้อ2นะข้อ2คือเงินทุนไม่ได้ช่วยนะเงินทุนจะไม่คิดว่าเขาได้เปรียบคุณนะข้อ3คือ คนจนไม่เข้าใจนะยุคใหม่แล้วนะนี่พูดถึงยุคใหม่แล้วนะ คนจนไม่เข้าใจการโตแบบ exponential อะ exponential คืออะไร ทวีคูณ
อืม
ใช่ คนสมัยคนที่ไม่มีทางรวยเลยนะ คือคนที่คิดว่าการโตมันต้องเป็นแบบเส้นตรงอะคือ1บวก1เดี๋ยวก็ประหยัดเงินไปเรื่อยๆนะ บวกไปเรื่อยๆเดือนนี้ประหยัดได้แค่นี้ แล้วก็ถ้าจะโตนะเปิดร้านอันที่2นะก็จะได้อีก2เท่านะ ไม่ใช่นะจ๊ะ การโตต้องเป็นการโตแบบ exponential คือทวีคูณ อันนี้คือการแบบเส้นตรง ใช่ยกกำลัง การโตแบบยกกำลัง นี่คือยุคสมัยก่อน ยุคสมัยที่หลักสูตรสอนมาก็คือแบบนี้เล่นเส้นตรงโตแบบเส้นตรง คิดกันมาแบบนี้ตลอดอะโรงเรียนก็สอนกันแบบนี้เส้นตรงก็คืออ้าวเปิดสาขา2เปิดสาขา3เปิดสาขา4เปิดสาขา5กว่ากูจะได้กว่ากูจะรวยกูแก่พอดีใช่แก่พอดี <laughs> หรือตายไปก่อน หรืออาจจะไม่รวยทั้งชีวิต แต่ว่าคนรวยยุคนี้จะต้องเข้าใจเรื่องการโตแบบ อะไร exponential แปลว่าอะไรนะ
ยกกำลัง
ยกกำลังโตแบบยกกำลัง เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ